สวัสดีครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ วันนี้ผมสั่งเจ้า ครีมกันแดดมานะครับ ก็เห็นเขาฮิตๆกันนะ ก็ลองสั่งมาใช้ดูนะครับ อันนี้ SPF นะครับ อยู่ที่ 50 บวกนะครับ PA นะ เป็น SKIN1004 นะครับ เห็นเขาฮิตกันแหละ เขาว่าดีก็ ช่วงนี้แดดร้อนก็ลองกันหน่อยนะครับ อันนึงน่าจะ 890 มั้งผมจำไม่ได้นะ สั่งมา หลายวันละ นะ นี่นะครับ แพ็กเกจก็จะเป็นอย่างนี้เลย นะ ตามห้างตามวัตสันอะไรมีนะครับ ลองไปซื้อกันดูถ้ากลัวแบบปลอมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ Made in Korea นะครับ เป็นของเกาหลีนะ ครีมกันแดดเกาหลี อยู่ปะวะ <laughs> เกาหลีก็ชอบซื้อของไทยนะครับ ไทยดันชอบใช้ของเกาหลี อันนี้มัน 1.69 นะครับ น้ำหนักนะครับ 50 ml นะ ก็เดี๋ยวดูกัน อันนี้จะเป็นฝาสีฟ้าพาสเทลนะครับ ดึงออกนะ หัวก็จะเป็นแบบกดนะครับ แบบกดแบบนี้ นะ เดี๋ยวลอง มันต้องเปิดอะไรปะหรือปั๊มได้เลยปะเราลองปั๊มดูนะ ปึ๊บ ไหนวะ ออกมาแล้วออกมาแล้ว จึงหนึ่ง เขากันออกเยอะปะ นะ เนื้อก็จะเป็น ครีมสีขาวนะครับ เดี๋ยวลอง นี่ ว้าวเฮ้ย ขาวเยอะไปปะ ผมยิ่งดำๆอยู่ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ทาแล้วมันก็ขาวขึ้นอีกนิดนึงนะเนี่ยดูจากผิวแล้วก็ ขาวขึ้นอีกหน่อยนึงอ้อแต่ว่าเกลี่ยไปเกลี่ยมามันก็ซึมเข้าเนื้อดีนะครับ ไม่มีกลิ่น น้ำหอม ไม่เหม็นนะครับ ผมก็แพ้น้ำหอมง่ายนะครับ ก็ไม่เหม็น นะ จริงๆอันนี้ก็ ลองดูนะครับ อันนี้แฟนเขาบอกว่าเห็นเขารีวิวเยอะก็เลยแบบ ผมก็เลยลองซื้อมานะครับ แต่ตอนนี้ ผมก็ <laughs> แอบเอามารีวิวดูมั่งนะครับ ไม่ได้ถนัดเรื่องนี้นะ ปกติผมก็ขี้เกียจทาอยู่แล้วของพวกนี้นะครับ เมื่อก่อนวัยรุ่นก็ทาอยู่นะพวกครีมอะแต่พอ เริ่มแก่แล้วแบบขี้เกียจอะ เสียเวลานะครับ <laughs> ก็ดีนะนี่ คือกลืนกับผิวเลยกลืนกับผิวไม่ได้ขาววอกไม่ได้แตกต่างอะไรนะครับ คือค่อนข้างจะกลืนผิวนะ ไม่เหนียวไม่หนืดนะเหนียวหนืดน้อยมากปกติครีมกันแดดมันจะเป็นเหนียวเหนียวหนืดหนืดนะครับ จริงๆผมใช้ยี่ห้ออื่นมันก็ผมไม่ได้ใช้ตัวแพงหรอกผมก็ทาไปอย่างนั้นแหละนะครับ ก็ครีมกันแดดมันก็อยู่ประมาณเนี้ยนะครับ 700ถึง1,000อะไรอย่างเงี้ยครับ ตัวแบบพอใช้ได้นะครับ ดีๆหน่อยนะแต่ถ้าตัวดีๆเลยก็2-3 พันนะครับ เคย จริง ๆ ก็ใช้แพงมากมันก็ไม่ได้มีอะไรหรอกครับ เคยซื้อแบบ SK2 อะไรอย่างเงี้ย ก็มันก็ดีอะครับ แต่ถ้าเราใช้ไม่ได้ต่อเนื่องมากๆ มันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะกระป๋องหนึ่ง5-6 พันอย่างเงี้ย นะตัวนี้ก็พอแล้วครับเนี่ยสำหรับคนแบบงบน้อย หรือว่าแบบ ไม่ได้สนใจอะไรมากนะครับ แต่ก็ทาไว้บ้างก็ดีอะไรอย่างเงี้ย ก็ตัวนี้ก็ดีไม่เหนียว เออ ซึมดีนะนี่ผมนั่งมาสักพักแล้ว ซึมดีไม่เหนียวมากนะครับ แล้วก็ไม่วอก เออ โอเคโอเค ผมก็ว่าอยู่ทำไมเขาถึง รีวิวกันนะครับ เอามาซื้อมาใช้ลองดูกันนะครับ ผมว่ามันโอเคเลยนะ เออ โอเคอยู่ นะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ